ครับปลาลากเบ็ดลงน้ำนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นี่ครับปลาไหลใหญ่นะครับปลาไหลใหญ่ครับ โอ้โห สวัสดีครับน้าๆพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผมสายตึงคันสั่นนะครับ วันนี้เรามาปักเบ็ดกันนะครับ น้ำมันเอ่อขึ้นเยอะครับ เราปักเบ็ดไว้ลงเบ็ดไว้ประมาณ 30-40 คันนะครับ เดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันครับว่าเราจะได้ปลา เยอะไหมได้ปลาอะไรบ้าง ฝากติดตามชมด้วยนะครับ นี่นะครับลุงบุญครับ ย่างปลาครับย่างปลา ถวายเจ้าที่นะครับ เอาไหว้ปู่นะครับ เราต้องเซ่นไหว้ทั้งหน่อยนะครับ เรามาหาอยู่หากินนะครับ นี่ให้ได้ปลาเยอะๆนะครับ ปู่ครับ นี่ครับ พานครับ พานกรนะพานกร กินขนมแล้วงุ้มงับงุ้มงับเลยครับ <laughs> บรรยากาศวันนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศวันนี้นะครับ ภูเขาล้อมรอบนะครับ ตอนนี้เวลาก็ 5:40 น.นะครับ ภูเขาล้อมรอบ วิวสวยๆเลยครับ บรรยากาศก็ ดีครับ เดี๋ยวเราไปดูน้ำกันนะครับ น้ำมันเอ่อขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ นี่เราเตรียมไว้ก่อไฟคืนนี้ครับ คืนนี้เราจะอยู่ดึกหน่อยนะครับ เชื้อเพลิงของเราครับเชื้อเพลิง นี่นะครับ น้ำมันเอ่อขึ้นมาเยอะแล้วครับ นู่นครับ นี่เราได้ ปักเบ็ดไว้นะครับ ลงเบ็ดไว้ ครับเราลงเบ็ดไว้ทางนู้นนะครับ เดี๋ยว ให้มันมืดสักหน่อยแล้วเราจะไป ดูเบ็ดกันนะครับ เราจะไปยามเบ็ดกัน จะได้เห็น แน่ๆครับว่าวันนี้เราจะได้ปลาอะไรกันบ้าง จะมายามเบ็ดรอบแรกกันนะครับ ก็มืดแล้วนะครับ มืดแล้ว
เอาไว้ไปเถอะ เนี่ย ไปเถอะ ถึงเขาบอกเขาเนี่ยไปเถอะ ที่แล้วเฮ้ยโมเมนต์ตัวนี้เมื่อกี้นะตัวน้อย
อ้าวติดครับ ตัวเล็กครับ
ตัวนี้ไปก่อนนะตัวนี้
มาแล้วครับตัวแรกของเราครับ เมื่อกี้มีตัวใหญ่ว่ายออกไปก่อนนะครับ ติดปลาเล็กอยู่นี่เอง
ไปห้องหัวนะ
ไม่ได้เอามา
ไปห้องที่ไหน แบตอะไร
อันนี้ ไม่ติดนะครับ อันนี้ครับดึงอีกแล้วครับ ยังครับยังครับ มันแค่หยอกๆอยู่นะมันตอดครับ อ้าวอ้าวมีอะไรครับมีอะไรครับ อ้าวปลาหมอครับ นี่ครับดูครับไซส์นี้ครับ ดูนะครับโอ้โหไซส์ใหญ่ครับ ดูฝ่ามือคนนี่ครับ สวยครับสวยครับตัวนี้สวยครับ
ปลามันก็ห้างวะ
ฮะ
ปลายังก็ห้างไม่รู้
ต้องมีปลามากินมันละ โอ้ตัวใหญ่เลยครับ นี่ครับ
ปลานิลนะ ปลานิลเนี่ย
ปากกาครับปากกา ปากกาใหญ่ครับ
ตายแล้ว ไปดิ้นบัวบัว
นี่นะครับมาอีกแต้มนะครับตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เมื่อกี้เราได้ปลาหมอ
นี่ช่อนครับช่อน
ตัวนี้เราได้ปลาช่อนครับตัวใหญ่แล้วครับ
ไม่ใช่มีกินเลย
ไซส์สวยครับไซส์สวยครับ
โอ้ปูให้คันไฟ
หลังนี้ผมปักไว้นะครับหลังนี้
เด็ดหักอีกต่างหาก
โอ้เบ็ดหักด้วย
แน่นอนดิเอาออกใส่ถุงเดี๋ยวใส่ถุง
แจ่มๆเลยครับ
ใส่ถุงใส่หันเลย เอานี่
นี่ครับปลาหมอ ปากกาแล้วครับปากกาครับปากกาใหญ่ครับ
แน่นอน
นี่ครับคู่กับไอช่อนครับนี่ครับ รอบแรกเราก็หมานแล้วนะครับโอ้
ยังยามไม่หมดเลย
ปูหมานแล้ววันนี้ปูให้หมานแล้วครับ
เดินเราคันเบ็ดไปซื้อดู
นี่จะยามไปไม่กี่หลักไม่กี่หลังเองนะครับ
มีไฟ
ยังมีอีกครับยังมีอีก
บัวบัว
เราไปดูกันเลยนะครับ ครับ รอบแรกเราใส่เป็นปลาหมึกไว้นะครับตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วครับเป็นไส้เดือนนะครับเป็นไส้เดือน ครับ กำลังมืดเลยครับ6 โมงกว่าๆครับจะทุ่มหนึ่งแล้วครับ ไงป่ะ
เดือนร้อนละ ขายเบ็ดเดียวนะเบ็ด มันไม่ทึกเลย ยามที่น้าเลยได้ผลเลย
วันนี้ปลาหมึกยังไม่ทำงานนะครับ เปลี่ยนแล้วครับเปลี่ยนเหยื่อครับจากไอ้หมึกเป็นไอเดือนครับ ได้อีกตัวแล้วครับได้อีกตัวแล้วครับ ดูครับปลาเลยครับ ปลากดครับปลากด โอ้โหปลากดครับ เอาดึงมาเลย
โอเคครับท่าน
นี่ครับปลากดครับ
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยปลากดไซส์สวยๆเลยครับ
แจ่มเลย
นี่ครับ
เด็ดยาวเราได้ผลครับท่าน
นี่ครับปลากดครับ
กดครับท่าน มีการ กัดมือกันอีกครับท่าน
นี่ครับปลากดนะครับ น่าจะปลากดคังนะครับคังน้อยครับ นี่ครับหูดำครับโอ้ใช่ครับ
นี่นี่ขังแค่วะ
น่าจะปลากดคังครับไม่ใช่ปลากดเหลืองครับ
กดขังแค่วะ จัดไป
ตัวนี้
กดขังแค่
นี่ครับไซส์ครับ
กดขังกดขังสวยครับผม
สวยครับสวยครับ ได้อยู่ครับ
งามเลย มา เอาอย่าง
ไม่เหลืองก็คังนะครับ
ขันเรื่องเลย เรื่องห้างมันผม
เอาละครับปลากดเราครับ ดูครับวันนี้เราจะได้ปลาอะไรอีกครับคืนนี้ครับ
ไม่ขอเข้าใจบ่
นี่ครับปลากระทิงครับปลากระทิงครับ
มันไม่ขอ
กระทิงใหญ่ครับกระทิงใหญ่ กระทิงใหญ่ครับกระทิงใหญ่
ไม่ขอเอา ขึ้นไป เฮ้ยเอาเยอะไหม
นี่นะครับปลากระทิงครับปลากระทิง โอ้ไซส์สวยๆเลยครับ นี่ครับตัว งามๆครับตัวงามๆครับ ใช้ได้เลยครับตัวนี้ครับโอเคครับ ปลาอะไรครับ ปลาติดเบ็ดครับ มาอีกหนึ่งตัวแล้วครับ
ยินแห่งเฮ้ โอ้ตัวน้อยๆนึง
โอ้โห
มันเข้ามาดินดังเฮ้
ปลาขอน้อยครับ
ปุ๊บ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 
ดินซะแรงเลย
วางเฮวา
นึกว่าตัวใหญ่ สาลีวิ่งมาครับ ที่ไหนได้ครับ ใหญ่กว่าหัวแม่โป้งมือหน่อยนึง มาแล้วครับเบ็ดหายครับ โอ้เบ็ดจมน้ำเลยครับ
ติดติด ติด
อ้าวคันนี้ก็ติดครับ อันนี้ก็ติดครับปลาดุกครับ ไอ้มาเอาเนี่ย เนี่ย ติดแล้วเนี่ยนี่ปลาดุกอันนี้ปลาดุก
ต้องติด
นี่ปลาดุก ดีๆ ติดไหม
สู้เลย
ดึงไปขนาดนั้น
โอ้ย ไม่ติดครับ
ปลาดุกน้อยครับ
ไม่ติดอ่ะ สัตว์บิดถึงนิดนะเป็นกัดน้ำ
ดึงเบ็ดไปขนาดนั้นครับไม่ติดครับ พลาดครับพลาดครับหลังนี้พลาดครับ เราไปดูครับปลาอะไรติดเบ็ดครับ
ตรงนี้
โอ้โห
ดู ไปจับให้เบิ้ง โอ้โหนี่น่า ให้ดูเบ็ด
เป็ดมัดไว้นะครับ
ให้เบิ้งเบ็ดมาเบิ้งซะมา
ไม่ได้เดินเข้ามาในนี้ดูแต่เบ็ดแล้วครับนะ
ลอง
สองตัวเลยนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ไอช่อนครับ รอบนี้ปลาอะไรครับปลาไหลครับปลาไหลแล้วครับ หลังนั้นไม่ติดครับแต่หลังนี้ติดครับปลากดครับ
โอ้โห กดไล่
ปลากดครับปลากด ไซส์สวยๆเลยครับ งามๆครับงามๆตัวที่สองครับปลากดครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ ปลาไหลไม่ติดเบ็ดครับเมื่อกี้ครับ
โอ้ตัวยังไงเลยไงเฮ็ด
นี่ครับปลากดติดครับ
ไงเฮ้ น้อยหัวหน้าทำไมนะ
ไซส์สวยๆเลยครับนี่
เท่าต้นนะ เท่าต้นกระถินโอ้ หัวแกดำไปปี
นี่กูท่ากินอยู่ปลา
โอ้
นี่ครับมาแล้วครับ ปลากด ตัวที่สองของเรา
นึกว่ามันทึกแล้ว
ครับ มันมาครับตรงนี้ครับ ปลาช่อนหนึ่งตัวครับปลากดหนึ่งตัว ครับคืนนี้ครับ รอบที่สามจะติด ปลาอะไรครับเรามาติดตามชมกันต่อนะครับ ปลาไหลครับปลาไหลก็มานะครับนี่ครับ วันนี้ครับ คืนนี้เรากำลังจะเก็บนะครับ เก็บแล้วครับวันนี้ครับ ติดปลาไหลมาหนึ่งตัวครับ แล้วเราไปดู ต่อไปนะครับ ว่า เราจะได้ปลาอะไรอีกก่อนกลับครับ เราก็ถึงเวลาเก็บเบ็ดแล้วนะครับ อันนี้ก็ดึกแล้ว อากาศก็เย็นแล้วครับ ไม่ได้มา เก็บเบ็ดกลับบ้านกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู ตอนเก็บเบ็ดเสร็จนะครับ ว่าเราได้ปลาอะไรมั่งนะครับ
ตัว
และนี่ก็คือผลงานของวันนี้นะครับ ได้ปลามาก็พอสมควรนะครับ มีทั้งปลาดุก ปลาช่อนปลากด ปลาหมอ ปลากระทิงปลาไหล ปลากระสูบ มีหลายปลาครับวันนี้ครับ จัดมาโดยเฉพาะครับวันนี้ วันนี้เราก็ ขอลากันเพียงเท่านี้นะครับไว้คลิปหน้าเรา จะไปตกปลาอะไรกันอีก ก็ ไว้รับชมกันใหม่นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ นี่ครับปลาลากเบ็ดลงน้ำนะครับไม่รู้ว่าปลาอะไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนี่ครับลากลง ลากจากตรงนี้ครับ มานี่เลยครับ นี่ครับคันเบ็ดอยู่นี่นะครับ
ใส่เดี๋ยว
หมุนหมุน คุณป่าอยู่ข้างไหนคุณเห็นไหม
โอ้ยเจ็บเอวเดี๋ยว
กบลังจ้ะ เออเลิกอยู่ ว่าแล้วได้ยินเสียงมันกลัวๆ
ปลาไหลไง
ปลาอะไรไง
โอ้แดงครึ่งเลย
โอ้
ไม่ใช่ตัวน้อยๆเลย
เนี่ยเอาเป็ดออกจากนี้ก่อนได้ปะ เนี่ยโยกออกยังไง เนี่ยเอาหัวเป็ดดึง ตูดออกไปเลย
เป็นไงเป็นไง เป็นไง เดี๋ยว
ปลาไหลใหญ่นะครับปลาไหลใหญ่ครับ โอ้โห
ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว โอ้ยแท้ พูดเลย
เนอะ ไม่รู้อ่ะ รู้ตัวใหญ่อ่ะ
ไง โอ้ยเดี๋ยวครับ ขึ้นมาแล้วครับท่าน
นี่ครับ นี่ครับโอ้โห
ของแท้
ของจริงครับตัวนี้ครับ
ของแท้ ไม่ใช่ของเล่น
นี่ครับ ลากลงน้ำครับ
โอ้ย
นี่นะครับลากเบ็ดลงน้ำครับขึ้นมาดูครับขึ้นมาดู
โอ้
โอ้โห
นี่นะอันซ้ำนี้นะอันตัวคุณนะ
เพราะเดี๋ยว ถือไว้โอ้โหดูโหดูนะครับ
ตัว คุณซ้ำนี้เลย
คน
โอ้
นี่คนนะครับ
เอามาตัว
ยาวมาก
ทำไงยอก
ใหญ่มากครับ
โอ้โห
สุดยอดเลยครับมาครับ ออกมาดูข้างนอกเลยครับ
สุดยอด
นี่ครับปลาไหลใหญ่ครับลากเบ็ดลงน้ำครับ
เนี่ยซ้ำนี้นะ อันตัวที่ว่าเพราะว่ามันดึงไปว่ามันติดแล้วมันติดนะ แบบนี้นะ โอ้โห
นี่ครับปลาไหลใหญ่ครับลากเบ็ดลงน้ำครับ
โอ้ขับมาปักเจอคันโคนมันแล้วพอแห้ง
สุดยอดเลยครับ
มันตายแล้ว มันตายไปแล้ว
สุดยอดเลยครับตัวนี้ครับ
ตายแล้วบุญญา
ใหญ่จริงๆครับ
ขันโหดเท้าได้จังเลยนะ ตายแล้ว
ตายอะ
โอ้ยบุญญามันมีดินแล้ว
จับยกขึ้นดิ นี่ครับปลาไหลใหญ่นะครับ
เด็ดครับผม
ใหญ่จริงๆครับตัวนี้
ได้ว่าโหล
ลากเบ็ดลงน้ำครับ
โหลนึงได้ว่า
สุดยอดเลยครับตัวนี้
โหลนึงได้แน่นอน ได้ว่า
สวยๆเลยครับตัวนี้ครับ
ได้เลย
มาค่ำคืนนี้ครับค่ำคืนนี้